วันนี้เป็นไงบ้างเหนื่อยไหมเดินทางมา
เมารถไหม
หืม
เมารถไหมคะ
ไม่เมานะเพราะว่าอะไรรู้ไหมหลับ
หลับ
แต่รถรู้สึกว่าเหวี่ยงมากรู้สึกว่าแบบ
หนูอะมีแวบๆหนึ่งที่หนูมีแวบหนึ่งที่ตื่นอะหนูเป็นอย่างนี้เลยแบบเห็นเลยทางเป็นอย่างเงี้ย
คนขับเก่งมาก เออ ใช่คนขับเก่งมาก
ก็เลยรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วหลับต่อดีกว่า
เขาบอกว่าที่นี่อยู่ตรงไหนครับอยู่บนดอยปู่หมื่นนะครับผมอยู่
อยู่
ฝาง
ใช่อยู่ฝางค่ะอำเภอแม่อาย
มาฝางนะครับผมซึ่งฝางมันก็จะมีดอยปู่หมื่นนะครับดอยอ่างขางนะที่ดังๆฮะ
ไม่ใช่ดอยพระห่มปก
มีหลายดอยเลยที่นี่มีหลายดอยนะครับ
แม่ดอยอ่างขางอยู่ที่นี่เหรอ
อยู่ที่นี่
ไม่ใช่
ไม่หมายถึงว่าถึงก่อนแต่ที่นี่สูงกว่า
แม่ ดอยอ่างขางอยู่ที่ฝางเหรอ
ผ่านมาแล้วเราผ่านมาแล้วแต่แค่กำลังจะบอกว่ามันเป็นดอยหนึ่งที่คนรู้จักเยอะเหมือนกันใช่
อันนี้ไม่อายไม่อายอันนี้ไม่อาย แม่
นี่เดี๋ยวเราแพนกล้องให้ดูดีกว่านะครับทุกคน
โอ้น้องเปิดเต็นท์ทิ้งไว้อะแมลงจะเข้าเต็นท์
นี่ครับทุกคนดูวิวนะครับจังหวัดเชียงใหม่ครับ
แม่ แม่
นี่มีน้องๆเพื่อนน้องม่อนนะครับมาด้วย
แม่ แม่ น้องกางเต็นท์ไม่ตึงว่ามันจะล้มมันอะ
ยูมานี่มาเดี๋ยวพาไปเดินดูนะครับไปยู ไปไกด์ทัวร์
นี่ไงผ่านลงไป
ไปลงมาตามมา เดี๋ยวให้ก๊อตเหมือนไม่หนาวใช่มันไม่ได้หนาวมาก
ถ้าลงไปข้างล่างแล้วสัญญาณมันหายนะ
ไม่หายนี่อยู่แถวนี้พาเดินทัวร์เฉย
สัญญาณ เขาใช้
ๆอุ้ยระวังขอโทษ
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เจ็บไหมเจ็บไหมเจ็บไหม ขอโทษขอโทษ โอ้นวดนวดนวด
เจ็บตรงนี้
โดนเก้าอี้เนี่ย
โอ้ยโดนกระดูก
โอ้ยระวัง โอเค
มองว่าเห็น
<laughs> ฝากประคองประคองไหนพาทัวร์ดิว่าดอยเป็นยังไงบ้าง
ดอยก็มีคนสวยมากๆอยู่สาม
เดินลงไปเดินลงไป
นี่คือคนที่หนึ่งเดี๋ยวพาไปดูอีกสองคน
เดินลงไป ใช่เดี๋ยวดีนะระวังตกนะ
ทริปนี้เป็นทริปชายเรือนะคะหนูสวยที่สุด
โรงเรียนชายล้วนนะครับ น้องๆนอนเต็นท์ไหมนอนครับนอนนี่เต็นท์
เดี๋ยวพาไปดูคนสวยคนที่สอง
เต็มเลย
คนสวย คนสวยอยู่ในห้องน้ำ
ระวังระวัง
คือน้ำหนักเยอะแล้วมันถล่ม
ใช่อันนี้เขากลัวมากเขาเคยเดินอย่างนี้แล้วเขาตกนะบันไดอย่างเงี้ย
เรื่องลงไป
ยูเขาเคยตกจริงๆตอนเด็กเขาฝังใจมาก
ต้องเหยียบที่เป็นไม้อะ
ใช่ช่วงไม้อย่างเงี้ย
ค่ะนี่คนสวยคนที่สอง
ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อย อยู่ในอยู่เดินไปทางนู้นเดินไปนู้นเดินไป นู่นพาไปดู
พี่ต้องพาคนขึ้นไปตรงนู้นไม่ใช่เหรอจุดนู้นสวยจุดเต็นท์พี่หยกอะ
ฮะ ไปดิไปดิ
ไปดิไปดิ
นี่
อากาศเริ่มเย็น
นี่
เดินไป
เดินไปเดินดู
แสงดีนะครับตอนนี้ไม่มืดมาก ประมาณกี่องศาประมาณ 20
ประมาณ ไม่ใช่เมื่อกี้เขาเปิดดู 7
นี่โทรศัพท์แม่ชาร์จใช่ไหม
ฮะ
ชาร์จแบตหรือยัง
ชาร์จอยู่
โอเค เดี๋ยวไปดูอีหยกสิ
นี่นะครับดูมีน้องๆนะครับเพื่อนน้องม่อนมาด้วยมาแจมนะครับพกเต็นท์กันมานะครับมีแม่มิว
กำลังก่อ
นู่น
ฟืน
นี่ครับมันยิ่งเดินยิ่งสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้ววิวมันจะสวยขึ้น
โอ้นั่นดอกบ๊วยว่ะ
ดอกบัวแต่ไม่ออก
เริ่มออก
อากาศเป็นไง
หน้าฤดูอะไรอะดอกบัว
อากาศดีครับอากาศดีมาก
เว้ยดอกบัวเริ่มออกแล้วไปถ่ายดอกบัวเล็กๆให้พี่เขาดู ไปใกล้ๆกัน
ได้ เดี๋ยวเช็คองศาแป๊บนึงนะทุกคน
หนาวมากแล้ว
20 องศานะ
ไม่ใช่
22นี่
ใช่22
เบฟดูนี่หันมาดูซี่
เมื่อกี้เขาเปิด 19อันนั้นมันในตัวเมือง
นี่ ก็ my location เนี่ย
ในตัวเมือง
ก็มัน Google มันก็ได้อยู่ ไหน
ไม่ได้
ไหนอยู่จะ present ต้นไม้อะไรหน่อย
ไม่ใช่เนี่ยดอกบ๊วยสวย
อ๋อนี่
ถ่ายไกลมุมนี้
ฮะ
ถ่ายมุมนี้ขึ้นไป
ไหนนี่ต้นอะไรนะอันนี้ต้นอะไร
ดอกบ๊วย
ยูชิไปนำเสนอดิ
นี่ไงต้นบ๊วย
นี่ต้นบ๊วยนะครับทุกคน
ดูตรงนี้สิสวยตรงนี้ลูก
นี่ครับนี่ดอกบ๊วย
มีร่วงแล้วเดี๋ยวก็จะมีดอกสีขาว ฮะเอาใบมันมากอ่ะ
โอ้ ดูน้องครับน้องเขาเอาเต็นท์มานะครับ นี่เต็นท์นี่ไม่ใช่เต็นท์ธรรมดานะฮะเรียกว่าเต็นท์นะฮะ
แล้วมันยัง
เต็นท์
บอกแล้วนะ
ไม่ใช่เต็นท์ธรรมดา
สายเขาด้วยกลัวแมงเข้าไปเข้าไปนอน
ดูแมง
ลูกปิดบ้านไม่ใช่ไปปิดสิ ไปปิดสิ
ไม่แล้วน้อง กางเต็นท์เอียงมากเลยมันไม่ล้มใช่ไหม
ปิดแล้ว ไม่ร้อน ไม่ใช่ไปปิดประตูบ้าน
เต็นท์ขนาดนี้นี่คนอยู่ได้ทั้งครอบครัวนะครับ
ไม่ใช่ปิดประตูบ้าน
เล่นก็ ปิดบ้านให้น้องก่อน
ปิดบ้านให้น้องก่อนครับ
ต้องปิดอันในสุดใช่ไหม
มีเต็นท์มีห้องนั่งเล่นด้วยนะครับผม
ปิดเลยลูก
แมลงเข้าเต็มแล้ว
ตรงนี้ข้างนอกสิหนูปิดข้างนอกสิ
โอเคนี่ครับดูบรรยากาศให้ดู
เขาไม่มีมุ้งเหมือนพวกเรานะ
บรรยากาศนะครับน้องน้องกำลังก่อกองไฟเตรียมปิ้งบาร์บีคิวนะครับผม
นี่ลูกต้นชา
นี่เดี๋ยวพาไปดู
นั่งเล่นเขาเลยไม่มี
ต้นชา
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของต้นชานะครับ
นี่ดอกชา
นี่ครับ ดอกชาเราไปดูไล่ได้ไหมครับตรงนั้นแต่มันมืดแล้วเนาะ
ไปได้ลูกไปได้
เหมือนเป็นเต็นท์ แต่ก็ไม่มีมุ้ง
ใช่ใช่
ที่
living room ไง
ยอดชาคืออันเนี้ย
นี่อยู่มาพาดูยอดชาเร็ว อยู่
4.1 คืออะไร
ดูยอดชาทุกคนดูยอดชากันนะครับ
ชดาพร
นี่ชาที่เราดื่มกันนะครับทุกคน
ยอดอันนี้
นี่ครับนี่คือยอด
หรือไม่ก็ยอดอันนี้เก็บเฉพาะตัวนี้
นี่
อันนี้คือ
เห็นไหมมันไม่โฟกัส
ลูกมันไปเดินดู
อ่ะอยู่ไปไหนอ่ะ ครับ ออกมามันจะสวยนี่ทุกคนดูบรรยากาศ อันนี้เราสูงมากเลยนะครับอยู่บนดอยนะครับนี่มาไปต่อ คุณ ริชี่ต้องไปต่อ อายุทักทายทุกคนหน่อยเร็ว คนดู678 700 คนแล้วเบ๊บ
ถ่ายต้นบ๊วยขาวมากเลยดู
นี่
พาไปดูใกล้ๆสิมุมนี้มันจะได้
ทุกคนครับถ้าใครที่อยากมานะครับผมอย่าลืมนะฮะ สามารถติดต่อได้เลยนะครับชื่อโรงแรมว่าอะไรนะ
คุณโด ภูมานีลาหู
ภูมณีลาหูนะครับผม
โฮมโฮเทล
โฮมโฮเทลนะฮะภูมณีลาหูโฮมโฮเทลนะฮะสามารถ search Google ได้นะครับก็จะเป็นทริป
ไม่บอกติดต่อภูมินีลาหูโฮมโฮเทลใช่ไหม
ทัวร์
หรืออาปาทีก็ได้
อาปาทีก็ได้
หรือติดต่อจาฟามาก็ได้
โอ้
<laughs> เอาอันหนึ่งครับอันหนึ่ง
เอาอันเดียว ภูมินีแหละ
ภูมณี
ภูมณีโอเคครับไปต่อ เดี๋ยวเราจะ
คัน
นี่นะ จับมือไป ตอนนี้คนดู750คนสวัสดีทุกคนนะฮะเราจะไลฟ์กันจนกว่าจะแสงหมดนะครับผมแต่แบตเหลือ33นะฮะน่าจะได้อยู่
ข้างล่างเป็นเมืองแม่อายนะลูก
ข้างล่างคือเมือง
ข้างล่างเป็นแม่อาย
แม่อายนะครับผมแม่อายสะอื้นนะฮะ ใช่หรือเปล่าอันเดียวกันป่ะ
ใช่ใช่แม่อายสะอื้น
เออนั่นแหละมีที่มานะครับ ของแม่อายสะอื้นก็คือที่นี่แหละ
เขาเองเขาจะเป็นแม่อายสะอื้น
<laughs> นี่ยิ่งเราเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะยิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วมันก็จะบรรยากาศดีแล้วก็จะเงียบสงบมากนะครับทุกคน800กว่าคนแล้วอยู่ สวัสดีทุกคนนะฝากกดไลค์กดติดตามคริสเชียลเน่ด้วยนะครับผมวันนี้พวกเรานะฮะ
อยู่บนดอยปูหมื่น
วันเหนื่ อยมากเลยเราอยู่บนดอยปู่หมื่นนะครับทุกคนใครที่ยังไม่เคยมานะหรือว่าปีนี้หาแผนเที่ยวนะครับผมแนะนำเลยมัน adventure มากดอยปู่หมื่นเนี่ยกว่าจะขึ้นมาได้เดี๋ยวผมทำรีวิวให้ดูนะฮะลง ให้ดู
เดี๋ยวหนูโชว์ดอกบัวให้ดูมีดอกบัวด้วยนะคะ
แล้วมี vlog ด้วย ไหนดอกบัว
นี่ไง
ไหนไหน
ไม่ต้องไปใกล้ๆก่อนแล้วค่อยถ่ายซูมใกล้ๆ
เดินดีๆนะ
ถ้าถ่ายไกลมันจะมองไม่เห็นมันเล็กดัก
เดี๋ยวพาไปดูดอกบัวนะครับทุกคนครับ
มันเหมือนดอกซากุระค่ะ
สวัสดีทุกคนนะฮะอยู่ลอง
มานี่เดี๋ยวเขาจะถ่าย
ดู
ทุกคนดูนะคะนี่คือ ดอกบัวที่ดอยปู่หมื่น ไม่โฟกัส
ต้องถอยออกมานิดนึง
อันนี้ก็ได้ ไม่ทำไม
นิ่งๆตั้งกล้อง
อันนี้แล้วกัน น
ได้ไหม
ี่คือดอกบัว เห็นไหมคะทุกคนดอก บัว มันไกลจังเลย
นี่มาทำอย่างนี้ เดี๋ยว คนดูจะผ่านแล้วสวัสดีนะทุกคน นี่อยู่
เอามาให้ทุกคนดูใกล้ๆ
ดึงลง ดึงอ่ะ
ถึงได้ดอยเขาเอง
เฮ้ย เขาบอกเหมือนในซองลูกอมเลยนี่
นี่
นี่ทุกคนเป็นไงฮะสวยไหม นี่ สวยงามนะครับ
จะทานหูได้ไหม
ทัดหูทัดหู เดินทางไม่ยากนะครับผมจากเชียงใหม่นะฮะเดินทางมาประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งนะครับผมมาถึงตัวเมืองฝางแล้วก็เดินทางขึ้นมาบนดอยนะครับใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะ
เดี๋ยวเก็บไปฝากแม่
ประมาณนั้นนะครับแต่ทางก็จะ
แต่ว่าถ้าใครที่เป็นคนกรุงเทพแนะนำให้นั่งเครื่องมาลงเชียงราย
ใช่หรือนั่งเครื่องลงมาลงเชียงรายนี่เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับผมทุกคน นี่ดู
หรือจะขับมาจากเชียงใหม่ก็ได้
นี่ทุกคน
เราวันนี้เราขับมาจากเชียงใหม่
ไหนมีคนถามว่าบ้านน้องลิชชี่เหรอไหนยูชี้ดิว่าไหนที่บ้านยู
หมดเนี่ย
<laughs> แต่อยู่จองตรงไหนไว้หมดนี้แหละแต่ว่าอยู่จองกันไหนไว้ตรงไหน
เขาอยู่ข้างบนนู่น
นี่บ้านนี่ทุกคนดูนะบ้านของพี่ฤทธิ์ดูนิ้วนะครับผมนี่ตรงนู้นนะครับ ทั้งหมดนั้นเลยนะของพี่ฤทธิ์นะครับผม
ไม่ใช่อยู่ไหนไม่รู้อยู่นู่น
นั่นมานี่มาอยู่มา
อยู่สูงสูงอ่ะ
นี่ทุกคนดูบรรยากาศนะครับ <coughs> อากาศ 20 องศานะครับกำลังดีนะครับผม เขาบอกว่าดอยต้นกำเนิดกาแฟสินค้าน้องๆชายถึงน้องใช่ครับที่นี่แหละครับผม นี่
หมาน้อย
มีน้องหมาด้วย
หมาที่นี่
ทุกคนได้ยินเสียงพลุไหมครับมีคนชาวบ้านเขาเล่นพลุกันเฮ้ยเราพาทุกคนไปดูชุมชนไหม ดู โอ้สวยงามปะ
ต้นตกเย็นแล้วเราไปชุมชนไม่ได้ละมั้งเขานอนหมดละมั้ง
ไม่หนีไปใกล้ๆใกล้ๆสวยมากนี่มันนี่เอามานี่เขาใส่ให้ ไป เดี๋ยวพาไปเดินดูรอบๆนะครับเนินเขา
นี่ว่าละ
ของเรานะฮะคือตรงนี้นะครับเป็นลานกลางเต็นท์นะฮะทุกคนนี่ก็จะมีบ้านของชาวบ้านนะครับคนงาน
ไม่อันนี้เป็นบ้านให้จะพักบ้านก็ได้หรือจะพักเต็นท์ก็ได้
ใช่เป็นโฮมสเตย์อะเรียกอย่างนี้ดีกว่าเป็นโฮมสเตย์นะครับทุกคนครับ
เป็นโฮมสเตย์ใช่เป็นบ้านชาวบ้าน เป็น
ไป
เขาเรียกว่าอะไรเที่ยวกับชุมชน
ใช่มันก็จะเป็นการส่งเสริมชุมชนด้วยแล้วธรรมชาติมากทุกคนที่นี่โอโซนนะครับ
เที่ยวแบบสัมผัสชีวิตวิถีชุมชน
100% ใช่แต่มีไฟนะไฟเข้าถึงนะทุกคนนะอินเทอร์เน็ตแรงอยู่นะ <laughs> คนดู986คนแล้วนะครับตอนนี้เป็นพันคนละ
ไฟใช้พลังงานน้ำปั่นนะคะ
ไฟใช้พลังงานน้ำปั่นนะครับ
เป็นน้ำตกปูหมื่นที่บ้านเองค่ะ
ใช่ใช่อยากพาไปดูลำธารแต่มันเดินไปไกลเนาะอยู่
น้องหมาน้องหมา
พาไปดูลำธารกันไหม
ไม่ได้ไม่ได้น้ำตก
อุ๊ย
โอ้ยกำ
<laughs> ไป
ระวังหัวระวังหัวพี่ก้อนหัวเฉาะต้นไม้นะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ยระวัง
เนื่องจากตัวสูงมากอยู่น้องหมาไหม
นี่นะครับมีอันนี้คือหมาจากดอยปู่หมื่นนะครับผมทักทายหน่อยเร็ว
อุ้ยโพสท่าด้วย
ทักทายหน่อย
น้องเหมือนนี่เหมือนกันนะสุนัขหมาป่า
อย่ากัดนะอย่ากัดนะ
เฮ้ยโดนกัดตรงนี้ก็ไม่ได้
<laughs>
สีขึ้นปะ
คนดู 1,000 คนแล้วปะเดินต่อ
นี่คือ
ตามมาทำไม
แฟรงค์แซน no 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 no
ยูพาเดินไปข้างล่างหน่อยปะ ตรงลานตรงมีไก่ก็ได้นิดเดียว
ไม่ยอม
ดู
ไม่ยอม ไม่ยอม ไม่ยอม
สวัสดีทุกคนนะครับที่ดูไลฟ์อยู่ตอนนี้นะครับผม นี่ตอนนี้เราอยู่ดอยปู่หมื่นนะครับอำเภอฝางนะครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับทุกคนนี่เรามาชิลกันนะครับ แค้มป์ปิ้งเดี๋ยวไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่
นี่คนค่ะ
ดอกบัว สวยนะซูมยัง
สวยดีใช่
ซูมที่มือด้วยใช่ยัง
อยากถ่ายรูปอ่ะอยากถ่ายรูปเปล่าๆอ่ะมีกล้องไหม
ซูมที่มือยัง
เก็บไปแล้วอ่ะ
มือถืออ่ะ
ไม่ได้เอามาอ๋ออยู่นี่เดี๋ยวถ่ายให้
เออมือถือถ่ายให้หน่อย ถ่ายแต่ดอกแต่ลง story
โอเคมีคนดูเป็น 1,000 แล้วนะวิสวยเดี๋ยวแป๊บนึงนะลุงข้างหลัง
นั่นมือไม่อายนะ
ไม่ต้องถ่ายเขาถ่ายแต่ดอก
ดี โอเคปะเดินต่อ ไปเดี๋ยวไปโฉบ
น้อง ใช่นี่คือหนุ่มน้อยจากเชียงใหม่
<laughs> ไปเดินเดินเดิน ไปดิ
อันนี้เป็นคุณลุงของเรา
ใช่นี่คือคุณลุงนะครับที่ดูแลที่นี่นะครับ
คุณลุงทำงาน ขยันขันแข็งมาก
โอ้ นี่คือบรรยากาศรอบๆนะฮะนี่มีลำธารนะทุกคน นี่เดี๋ยวพี่ลิจะพาไปดูชุมชนโอ้ดูทุกคนดูพระอาทิตย์กำลังจะตกพอดีเลย
หมู่บ้านดอยปู่หมื่น
โอ้โหคนดูบรรยากาศดู 1,100 คนแล้วนะสวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้พี่ฤทธิ์พาทัวร์นะฮะดูได้ยินเสียงน้ำไหมทุกคน ดูเสียงน้ำนะฮะ นี่ดูเสียงน้ำดูลำธารทุกคนสวยมากอยากให้ทุกคนได้มาลองกันดูหูดูดิ
บ้านหลังนั้นมีมาถ่ายมุมนี้บ้านหลังนั้น
ดู
ดูบ้านหลังนั้น
atmosphere วันนี้นะครับ
บ้านหลังนั้น
โอ้โหเป็นไงธรรมชาติมากอยู่เดินลงไปต่อ เดี๋ยวพาดูคร่าวๆนะครับนี่เราจะช้อนข้างหลังขึ้นไปนะครับว่าบนดอยเป็นไงนี่ครับตรงนี้นะครับที่เรากางเต็นท์กันนะครับทุกคนนี่ สวยมากนะครับใครอยากมานะห้ามพลาดนะผมบอกเลยนะครับผมติดต่อได้เลยนะช่วยกัน นี่ยิ่งคนมาเยอะนะชาวบ้านเขาก็จะ
มีรายได้
มีรายได้ดีใจนะครับได้มีคนมาเยี่ยมครับ
หรือเปล่า
ไป มีน้องหมา
อ๋อตัดปี
ไปแล้วไปแล้วเห็นไหม มา โอ้
หวียูเดินดีๆ
โอเค
จะกิ้งหลายรอบแล้วนะ
ไม่กิ้งไม่กิ้ง
เขาเดินสบายมากทั้งหมดนะคะแบบ หมู่บ้าน
นี่ดอยปู่หมื่นนะทุกคน
ดอยปูหมื่นมีไก่
ฝากไว้ด้วยนะใครที่หาที่เที่ยวกันนะครับผมนี่ดูให้ดูชาวบ้านนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูตรงที่เราแค้มป์ปิ้งกันไหมแค้มป์ปิ้งก็จะมีแบบปิ้งย่างต่าง
นี่ ใช่ใช่เดี๋ยวรอก่อนให้เดินไปก่อน
ไปไหน
เดินไปข้างล่างพาไปดูลำธาร
ลำธารที่ไหน
ตรงนั้นไง
ตรงไหน
ตรงที่เราเดินขึ้นมากันอ่ะ
อันนั้นไม่ใช่ลำธาร
เป็นบ่อน้ำสวยนะ
เป็นอ่างเก็บน้ำเฉย
เออไปดูไหม
ไปสิไป
ไปเดี๋ยวพาไปดูอ่างเก็บน้ำนะครับทุกคน
ไม่ได้เอาไฟฉายมา
มีคนถามว่าที่ไหนคะดอยปู่หมื่นนะครับผมอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะฮะเป็นนี่นะครับบรรยากาศมีน้องไก่ด้วยนะทุกคน นี่ เป็นบ้านพี่ฤทธิ์ ของที่บ้านพี่ฤทธิ์นะครับ
ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
ใช่อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
เป็นครอบครัวเดียวกัน
ใช่
เฮ้ยมีคนแบกอะไรขึ้นมาดูสิ
โอ้มาดูมาดูมาเดินตามมา
เจ็บคอจัง
นี่นะครับเราก็จะเห็นวิถีชีวิตของชาวบ้าน เขาบอกมีผลไม้อะไรให้เก็บบ้างที่นี่อ่ะ
มีลิ้นจี่อยู่ตรงข้างล่าง
มีลิ้นจี่ ป่ะไปดูนี่จะพูดจะถึงลำธารละ
มีผลไม้เยอะมีบ๊วย
นี่ครับดูครับ
ลูกไหน
วิถีชีวิตนะครับผมใครที่ชอบวิถีชีวิตธรรมชาตินะครับอยากให้มา
มีลูกไหน มีลูกไหนเมื่อกี้แม่ชี้ให้ดู
มีลูกไหนใช่ใช่ คนดู 1,400
มีกาแฟด้วยนี่กา
คน ไม่ใช่ทุกคนสิทุกคนดูเราอยู่นะยู
ตรงนี้ก็มีกา
ป่ะ นี่นะเป็นทางเดินนะฮะ ทางเดินนะครับทุกคนยู1,600 คนแล้วค่ะ สวัสดีทุกคนนะอย่าลืมกดติดตามพวกเราด้วยนะครับ
กาแฟ
กลางคืนอยากไลฟ์เหมือนกันนะเดี๋ยวดูก่อนว่าแสงพอไหมเพราะว่ามันมืด มันจะเห็นแค่แสงพระจันทร์นะครับทุกคน นี่ทางมันจะทุลักทุเลหน่อยนะครับทุกคน อยู่อะไรคะอ๋ออยู่บนดอยปู่หมื่นครับตอนนี้พวกเรามาแค้มปิ้งกันครับ1 คืนนะครับวันนี้มีน้องๆด้วยนะครับน้องๆเป็นเพื่อนน้องม่อน อยู่คนดู 2,000 แล้วอ่ะ เซฮายทุกคนหน่อย
เมื่อวานนายโยบอกว่าแค่8 องศาเอง
ใช่ นี่ตรงนี้สวยมากอยากให้มาดู บอกน่าอยู่มากค่ะขอบคุณมากนะครับถ้ามีโอกาสนะครับ แวะมานะครับ มาลองจริงที่นี่ยังมีอะไรให้ทำอีกเยอะนะครับยังคนยังไม่เยอะมากด้วย
ธรรมชาติ
นะครับ
unseen
วันนี้เชียงใหม่ไม่ค่อยหนาวค่ะใช่ตัวเชียงใหม่ยังไม่ค่อยหนาวแต่บนนี้เริ่มเย็นแล้วครับ
เริ่มหนาวแล้วนะเขาว่าไม่ใช่19แล้ว
ครับมีคนมาคอมเมนต์ว่าฝากความคิดถึงลุงเลินด้วยครับ
หนาวมาก
สัญญาณเริ่มน่าจะกลับมาแล้วล่ะ สัญญาณโอเคไหมครับทุกคน ต้นกำเนิดชาลิชีพบนดอยปู่หมื่นครับผม
ใกล้ถึงแล้วค่ะ
ใกล้กลับมาตรงที่แคมป์เหมือนเดิมแล้วนะฮะ
เดี๋ยวพาทุกคนไปดูว่าเดี๋ยวเราจะกินอะไร
ใช่ปะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีกิจกรรมอีกเยอะเลยเดี๋ยวเราดูในบล็อกนะคะ
พี่ก็จะอาบน้ำไหมเดี๋ยวดูก่อนนะครับมันก็ไม่ได้หนาวขนาดนั้นเนาะพี่ก็ชิวๆนะดูดิ
ใช่ค่ะแล้วอีกอย่างพี่ก๊อตก็บอกพี่ก๊อตไม่ได้สกปรกขนาดนั้นด้วย
เจอฝุ่นทั้งวัน เขาบอกว่าเสียงหอบค่ะใช่ครับหอบจริงนะฮะอันนี้ไม่เล่นนะครับ
เดี๋ยวจะให้เสียงน้ำกบเสียงหอบพี่ก๊อฟ
ใช่
ไม่ใช่พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟ
นี่เดี๋ยวเรากลับไปตรงลานแค้มปิ้งของเราแล้วนะ เด็ดดีนะเนี่ยบนดอยใช้ได้เลยครับ
เรามาจากทางไหนนะ
นี่รู้เลย ระวังระวัง นี่ทุกคนดู แสงสุดท้ายนะครับกำลัง นี่ดูเสียงน้ำ อ๋อ อันนี้ธรรมชาติจริงนะฮะไม่มีเซตนะครับผม ดูครับ ให้ดูหนึ่งวิวหันหลังวิว
นี่คือเด็กๆเพื่อนน้องม่อนนะคะ แล้วคืนนี้เราก็กางเต็นท์กันนอนตรงนี้เลย
ย้ายห้างนู้นน่ะเด็ก
เหนื่อยมากนี่หันมาทางนี้ เราต้องหันมาทางนี้
บ๊ายบายทุกคนก่อนนะคะ แล้วยังไงจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดู
ใช่เดี๋ยวถ้ากลางคืนสัญญาณมีหรือว่าไฟมันไม่ได้มืดมากเดี๋ยวจะมาไลฟ์ต่อนะฮะแบตจะหมดแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับทุกคนบ๊ายบาย
ห้องอาบน้ำ
หมูอันนี้อร่อยอ่ะ หมูกระบอกไม้ไผ่
ขอช้อนซุปก่อนไม่อยากกินซุป
Happy New Year, let's make it count. Leave the past behind. Leave no doubt. Ooh, yeah. We're dancing, sing. Let the fireworks light up the night. Happy New Year, it's gonna be alright. Oh.